สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาขยายต้น
มอนสเตอร่า อคาโคย่านะคะ
ก็จะมีความคล้ายๆพลูฉลุนะคะ แต่ว่าต้นมันจะใหญ่กว่าเนาะ อันนี้เป็นอคาโคย่าเขียว นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์กันเนื่องจากว่าต้นนี้นะคะ เราปล่อยเลื้อยไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็ท่อนมันยาวมากแล้วเนาะ มาทำการขยายพันธุ์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดกันเลยนะคะ อันนี้เป็นยอดนะคะ เราก็จะทำการ ตัดตรงนี้เลย ที่เป็นข้อๆนะคะ เห็นไหมคะว่ารากออกมาแบบนี้นะคะ เราก็ตัดไปแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นข้อๆเลยนะคะ ตัดไปเลย อันไหนที่แบบข้อมันชิดกัน เราก็สามารถที่จะแบบตัดสองท่อนได้นะคะ อันนี้ก็คือจะแบบ อันนี้คือตัดสองท่อน นี่นะคะ อันไหนท่อนที่มันห่างจากกันก็ตัดเป็นแบบท่อนไข่ท่อนมันก็ได้ค่ะ แบบนี้ นี่นะคะ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการแบบชำกันเนาะ ให้มันเป็นต้นไข่ต้นมันไปเลยเนาะ ก็คือตระกูล อาคาโคย่าเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตระกูลมอนสเตล่าค่ะ มอนสเตล่าเนาะ ก็เวลาที่เขา โตเต็มวัยนะคะ หรือเราจะเรียกว่าแบบเต็มร่างเขาอะนะคะ ใบเขาจะเป็นรู นะคะ ใหญ่ๆเลยนะ ต้นนี้นะคะครูป้อมเคยเห็น ฟอร์มแบบเต็มที่โตเต็มวัยนะคะ ที่บ้านของน้องฝ้ายสกายแพนนะคะ นี่นะคะอาคาโคย่าเนาะ มันก็จะมีทั้งเขียวทั้งด่างอะนะคะ ตัวเขียว ก็ถ้าเกิดมันเต็มร่างจริงๆอะสวยไหมสวยมากเลยนะบอกเลย นะคะ ก็จะเป็นแบบภูเหมือน มันจะเป็นแบบฉลุอะค่ะ แต่ใบยักษ์ใบใหญ่ นี่นะคะ ท่อนไหนที่มันไม่มีใบ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ตัดเป็นท่อนแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ ตัดเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้เหมือนพวกตระกูลพลูเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปวางท่อนกันนะ อันนี้เดี๋ยวขอ ไปตัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะชำยังไง แล้วก็จะใช้เวลากี่วันถึงจะข้อมันจะออกมานะคะ อันนี้เดี๋ยวไปตัดให้เรียบร้อยก่อนนะ ตัวท่อนนะคะ เราจะใช้เป็น กระถางกว้างๆแบบนี้นะคะ รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็จะโรยไปด้วยขุยมะพร้าวแบบนี้เลย ตัวท่อนนะคะ โรยด้วยขุยมะพร้าวเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำท่อนนะคะมาวาง แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ก็เอารากนะคะ ฝั่งรากเนี่ยจุ่ม วางลงไปแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะติดดี ตาไม้จะอยู่ทุกข้อนะคะ ตระกูลที่เป็นไม้เถาเลื้อยแบบเนี้ย ตาไม้เขาจะอยู่ตามข้อ ทุกๆข้อนะคะ หนึ่งข้อแบบนี้ตาไม้ก็ จะอยู่ ตามข้อใบแบบนี้ค่ะหนึ่งข้อคือหนึ่งต้นนะคะ วางก่อนนะคะ ตัวนี้ที่เป็นข้อเปล่าๆนะคะ ตัวไหนที่มันมีรากติดมาด้วยนะคะ ก็เอามาได้ค่ะ ไม่เป็นไร นี่ ชึบ อันนี้ตัวข้อนะคะ
แล้วก็เทมะพร้าวสับคลุมหน้ากระถางได้เลยค่ะ
ส่วนตัวข้อที่มันติดใบไปแบบนี้นะคะ เราก็จะมาจัด นะคะ เป็น ช่อๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ ประมาณสัก 3-4 ใบค่ะ ก็จัดไป แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะ ใช้มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ผสมลงไปด้วยกันนะคะ ก็จะได้เป็น เนื้อประมาณนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางลงไป แล้วก็ เนี่ยค่ะ เติมลงไปแบบนี้นะคะ กดให้แน่น ให้ตึงมือไว้ค่ะ นี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูกลงไปแบบนี้ค่ะ ให้เสร็จเลยนะคะ ที่เราตัดมาตรงนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการรดน้ำดูแลความชื้นกันค่ะ น้ำนะคะ เราก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป เราก็จะลดให้ความชุ่มชื่นนะคะ ทั้งตัวที่เป็นโคนเป็นท่อนที่ตัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคน เราก็จะเติมวัสดุปลูกใหม่ลงไปด้วยค่ะ ลดให้ชุ่มเลย หมั่นดูแลความชื้นได้ดีนะคะ จะทำให้ตัวข้อมันแตกมาง่ายๆนะคะ เนื่องจากรากเดินหาอาหารได้เนี่ย เดี๋ยวตัวข้อเนี่ย เขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมานั่นเอง นี่นะคะ ก็รดน้ำไปชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ดูที่อากาศนะคะ ช่วงนี้ เป็นหน้าหนาวนะคะ ที่ป้อมขยายพันธุ์เนี่ย ก็คือหน้าหนาวเนี่ยความชื้นมันต่ำเนาะ เราก็จะต้องแบบหมั่นรดน้ำเขาให้ดี ประมาณนี้เลยค่ะ วางไว้ด้านนอกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีตู้อบก็เข้าตู้อบได้ การที่จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะต้องใช้เวลา ประมาณ 3 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ตัวข้อเนี่ยถึงจะแตกต้นใหม่ออกมานะคะ ต้องใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ ระหว่างนี้ก็จะต้องคอยดูความชื้นดีๆ ถ้าวันไหน ยังมีความชื้นอยู่ในวัสดุปลูกก็ไม่ต้องรดน้ำ แต่ถ้าวันไหนมันแห้งแล้วนะคะ คือวัสดุปลูกแห้งไม่มีความชื้นเลยเนี่ยก็จะต้องรดนะคะ ดูที่ความชื้นเป็นหลักค่ะ ความชื้นต้องอยู่ที่อากาศด้วยค่ะ อย่างช่วงนี้หน้าหนาวก็หมั่นรดน้ำบ่อยๆค่ะ ถ้าวัสดุปลูกแห้ง วัสดุ ชำมันแห้งอะนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ต้นอคาโคย่า ต้นไม้ตระกูล มอนสเตอร่านะคะ ลองไปทำกันดูค่ะทุกคน